สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋อ้วนทีเด็ดบอลเต็งสี่พฤศจิกายนวันนี้แปดคู่วินครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดแปดคู่เลยยังคงเป็นรอบ league phase นะเกมใหญ่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของบิ๊กทีมจากสเปนเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวมาเยือนถึงถิ่นน่าติดตามมากๆเดี๋ยวไปวิเคราะห์ด้วยกันนะครับทั้งหมดแปดคู่เลยวันนี้ปารีสไบเยิร์นเนี่ยก็น่าติดตามนะเดี๋ยวไปลุยกันทีละคู่ครับไล่เรียงกันตามตารางนี่แหละก่อนอื่นท่านใดสนใจรับแนวทางปักหมุดวีครับลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วนะมาเจอกันได้รับรองว่ามีของดีฝากเพื่อนๆทุกวันครับมาเข้าสู่หมู่บ้านตีได้เลยจัดให้เจ็บๆแน่นอนวันนี้ไปลุยวิเคราะห์กันครับกับแปดคู่วินฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะฮะเกมแรกเรามากันที่เช็กเกียครับเกมนี้ที่กรุงปรากในสนามฟอร์ทูน่าจะเป็นสลาเวปาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลครับเตะกันช่วงเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที มีประสบการณ์ในการพบกันครับเกมแรกเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดถัดมาอาร์เซนอลมาเอาชนะได้ที่นี่ สี่ศูนย์ ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรายการยูโรปาลีกรอบ Final Stage ครับมาดูกันที่ฟอร์มกันต่อเรื่องผลงานเนี่ยทัพดาวแดงครับพวกเขาเสมอมาสามแล้วก็ชนะสองเกมหลังครับเกมล่าสุดในรายการนี้เสมอกับอตาลันตามาจบไข่สองใบครับที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนอาร์เซนอลห้าเกมหลัง clean sheet ไม่มีปัญหากับเกมรับเกมรุกก็ยอดเยี่ยมครับขอใช้ได้ทั้งห้านั้นเลยล่าสุดเอาชนะบัลลี่ได้ สองศูนย์ ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถล่มตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันทัพของเตอร์ปิชอฟสกี้เกมวันนี้ครับความพร้อมมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ดอรี่ครับคุมเกมคู่กับโมเสสตัวรุกที่น่าสนใจมีสองคนที่มีผลงานครับก็คือโปวัตเนาะมีสองแอสซิสต์และโชรี่ครับในตำแหน่งศูนย์หน้าจริงๆเนี่ยจะมียูโซฟาเอมโบจีครับที่ทำไปแล้วสองประตูจากสามนัดที่ลงเล่นก็น่าจะได้ลุ้นออกสตาร์ทเช่นกันฝั่งอาร์เซนอลของอาร์เตต้า สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนัดนี้ rotation บางตำแหน่งครับตรงนี้ฟุตม็อบน่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะซูบีติดโทษใบเหลืองครบครับเกมนี้เจ้าตัวลงไม่ได้ซึ่งหน้าที่ตรงนี้น่าจะเป็นนอร์การ์ดนะที่จะลงทำหน้าที่แทนจับคู่กับเดเคนไรท์ตัวรุกก็จะมีเอไซครับบูกาโยซากาทอสซาอยู่ซ้ายและหน้าเป้าเกมนี้คาดว่าจะเป็นมิเกลโมเรโนครับโยเกเรสเนี่ยเนื่องจากอาการบาดเจ็บก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะว่าจะพร้อมออกสตาร์ทหรือเปล่าครับแต่ว่าในส่วนของเกมรับห้าคนเลยไม่มีปัญหาสักตำแหน่งต่อกันที่สถานการณ์ใน ตารางคะแนนครับเจ้าบ้านอยู่อันดับยี่สิบแปด สามเกมแรกเสมอสองแพ้ไปหนึ่งมีสองแต้มส่วนอาร์เซนอลครับสามเกมแรกเก้าแต้มเต็มครับแปดประตูคือประตูที่บวกอยู่ออดเกมนี้ หนึ่งจุดห้า ประตูครับอาร์เซนอลต้องเอาชนะให้ถึงสองบวกกับเรื่องของสกอร์รวมนะ สองจุดเจ็ดห้า เกมนี้ เกมนัดนี้เนี่ยตีคาดว่ายังไงก็เป็นอาร์เซนอลครับดูจากฟอร์มแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับลูกทีมของอาร์เตต้าเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆครับโดยเฉพาะเกมรับที่เก็บ clean sheet ได้โดยตลอดในการลงสนามกับคู่แข่งเนี่ยเจ็ดเกมหลังครับพวกเขาไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยรวมทุกรายการก็คือบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกด้วยครับพวกเขาผลงานดีมากๆส่วนสลาเวปาร์คเนี่ยโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างดีนะบวกกับเรื่องของเกมที่เล่นในบ้านครับตลอดในช่วงยี่สิบเกมท้ายตีไปเช็คมาพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวแต่ที่สำคัญเลยเรียนให้ทราบตามตรงคือยังไม่ได้เจออาร์เซนอลครับเกมใหญ่เจอบิ๊กทีมล่าสุดเนี่ยก็แพ้ให้กับอินเตอร์ไปถึง สามศูนย์ ซึ่งตีมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยนาทีนี้หนักกว่าการพบกับอินเตอร์อีกนะเพราะฉะนั้นเกมนี้มองถึงสองสกอร์ขอไปอาร์เซนอลครับต่อที่ลูกครึ่งสกอร์รวมตีไปที่ over สองจุดเจ็ดห้า สามศูนย์ เนี่ยตีว่ามีฮะเกมนี้ เกมที่สนามเดโกอาร์มันโดมาลาโดน่าครับเกมนี้นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตในรอบเวลาเดียวกันกับคู่เมื่อสักครู่เที่ยงคืนสี่ห้า พบกันมาสองครั้งครับนาโปลีเก็บชัยได้ทั้งสองนัดเลยด้วยสกอร์ที่ clean sheet ครับเกมแรก สองศูนย์ นัดถัดมา สามประตูต่อศูนย์ในรายการนี้ครับ Final Stage เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ห้าเกมท้ายของทั้งคู่เจ้าบ้านนาโปลีชนะมาสองเสมอหนึ่งตลอดสามเกมหลังครับย้อนกลับไปมีแพ้มาสองนัดด้วยซึ่งเกมล่าสุดน่าผิดหวังไปหน่อยครับ ศูนย์ศูนย์ กับโคโมส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตห้าเกมท้ายฟอร์มไม่ค่อยนิ่งนะแล้วก็มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีชนะมาเกมเดียวครับจากห้าเกมหลังแพ้ไปสองเสมอสองเสมอที่เกมล่าสุดด้วยกับไฮเดมฮาวที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกันความพร้อมก่อนเกมนัดนี้นาโปลี สี่สามสาม ครับเกมนี้อันโตนิโอคอนเต้ก็มีความพร้อมค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ full team ทีเดียวแม็กโทมิเน่ครับนี่คือ มิดฟิลด์ที่โชว์ผลงานในรายการนี้ไว้ได้ดีมากๆทำไปสองประตูแล้วสำหรับแม็กโทส่วนตัวรุกรายหนึ่งที่น่าสนใจดาวิดเนเรสครับอยู่ซ้ายโปริตาโน่ขวาหน้าเป้าเป็นฮอยรุนแต่ว่าเกมวันนี้เนี่ยจะขาด เค ดี บี นะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แฟรงก์เฟิร์ตครับ สามสี่สาม ในเกมวันนี้ครับลาเซนครับคุมเทมโปแดนกลางปีกขวาเนี่ยจะเป็นโดอันตัวรุกประกอบไปด้วยคานาวครับวาอีและอูชุนครับทางฝั่งซ้ายซึ่งทีเด็ดสำรองเนี่ยคาดว่าจะเป็นโจนาธานเบอร์การ์ดครับที่ทำไปสองประตูแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยผลงานใน ยู ซี แอล ไม่ค่อยดีนะครับทำให้ค่าตัวผู้เล่นยากอันดับในตารางคะแนนไม่หนีกันไกลครับทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่อันดับยี่สิบสาม สามเกมแรกชนะมาเกมแพ้สองลบห้าประตูเลยครับมีสามแต้มส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยสามเกมครับชนะหนึ่งแพ้สองเช่นกันลบอยู่สิบประตูลบน้อยกว่าลูกเดียวแล้วก็เก็บได้สามแต้มเช่นกันซึ่งออดวันนี้เนี่ยให้นาโปลีครับด้วยความที่ head to head อะเนาะออกมาทำได้ดีกว่าต่ออยู่ที่หนึ่งประตูครับสกอร์รวมไหลลงจาก สามจุดสองห้า ครับมาที่สามประตูผลงานของนาโปลีในบ้านโอ้โหถือว่าลูกทีมของคอนเต้ทำผลงานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยยี่สิบเกมหลังครับที่เตะในบ้านเนี่ยมีแพ้แค่เกมเดียวชนะสิบห้าและเสมอไปสี่ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับเรื่องของปัญหาเกมเยือนยังคงเป็นปัญหาต่อไปพวกเขาเอาชนะได้แค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังก็คือเอาชนะกลัดบักมาได้เกมใน ยู ซี แอล ก็ ย่ำแย่ครับสถานการณ์ไม่ดีนักเกมแรกเนี่ยเปิดตัวกับกาลาตาสลายได้แบบสวยงามเลยกับครั้งที่สองในการมาเล่น ยู ซี แอล จบไป ห้าหนึ่ง ครับเกมแรกนัดถัดมาแพ้แอตมาดริด ห้าหนึ่ง นัดถัดมาอีกครับสกอร์เดียวกัน ห้าหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูลครับแต่ว่าวันนี้ความแน่นอนเนี่ยเป็นของนาโปลีนะเตะในบ้านด้วยได้ความได้เปรียบตรงนั้นด้วยครับอยู่ที่ว่านาโปลีจะจบได้หรือเปล่าและก็ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าลูกทีมของคอนเต้เกมรุกค่อนข้างจะฝืดๆไปไม่มี เค ดี บี อีกทำให้เกมวันนี้ไม่ง่ายแน่ๆแต่เมื่อเลือกฝั่งเนี่ยถือว่าแฟรงก์เฟิร์ตพอโดนแล้วรั่วครับขอปักไปที่นาโปลีดูมีประสบการณ์แล้วก็ชัวร์กว่าครับลบหนึ่งประตูเนี่ยไปได้ส่วนสกอร์รวม สามจุดสองห้า มุดไปที่สกอร์น้อยแล้วกันครับคู่นี้ติคาดว่าน่าจะมีประตูน้อยบวกกับชนะไม่ขาดครับสำหรับเจ้าถิ่นเกมที่แอนฟิลด์ครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเกมตัดสินชะตาเหมือนกันนะแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยชลอตก็เพิ่งพาทีมชนะมาได้ไปดูกันดีกว่าครับภาพรวม จากห้าเกมท้ายที่พบกันเนี่ยลิเวอร์พูลครับพวกเขาค่อนข้างจะเป็นรองให้กับเรอัลมาดริดนะอย่างว่าอะไรครับทีมใดเจอมาดริดมันก็เหนื่อยหมดแหละจากห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะได้เกมเดียวเสมอเกมครับอีกสามเกมแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมดเก้านัดที่เจอกันมาทั้งหมดเลยเนี่ยมาดริดครับเก็บชัยไปได้เจ็ดเสมอหนึ่งครั้งและลิเวอร์ชนะหนึ่งครั้งครับฟอร์มเองห้าเกมท้ายลิเวอร์พูลครับล่าสุดเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ที่สองประตูต่อศูนย์คืนสไตล์เดิมแล้วก็ใช้ขุมกำลังตัวหลักเหมือนเดิมครับคว้าชัยมาได้สำเร็จในเกมล่าสุดทั้งหมดห้าเกมเนี่ยมีแพ้ไปสามชนะสองส่วนเรอัลมาดริดครับหลังจากเอาชนะบาร์ซ่าได้ในเอลกลาซิโกแรงต่อเนื่องครับเอาชนะบาเลนเซียได้ในเกมล่าสุด สี่ศูนย์ครับห้าเกมหลังคว้าชัยทุกเกมตัวหลักที่คาดว่าจะลงสนามครับของทั้งสองทีมอาร์เนอร์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แกนหลักหลังบ้านเนี่ยติว่าน่าจะเหมือนเดิมนะไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรฮะทั้งหมดสี่คนมีฟันไดนำทัพครับตรงกลางแมกกาจับคู่กับกาเฟนแบกเกมล่าสุดทำประตูได้ด้วยสโบครับสร้างสรรค์เกมกลักโปเอกิติเก้และโมซาลาสามประสานฝั่งเรอัลมาดริดของชาบี้อลอนโซครับเกมนี้คุณชายมาเยือนถิ่นนะถิ่นเก่าของเขาเองครับจูดเนี่ยยืนประจำการตรงกลางเชลเมนี่และกือแลครับนั่นคือสามประสานตรงกลางสามประสานหน้าบ้านจะมีมาสตันตัวโนเอ็มบัปเป้และวีนี่ครับก็เป็นสามประสานที่อลอนโซเนี่ยใช้ประจำอยู่แล้วครับผลงานในตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับสิบตอนนี้นะก็ยังปลอดภัยอยู่สามเกมแรกชนะสองแพ้หนึ่งครับมีหกแต้มส่วนเรอัลมาดริดสามเกมแรกเก็บเก้าแต้มเต็มมาได้สำเร็จครับบวกอยู่เจ็ดประตูเลยผลงานยอดเยี่ยมมากๆถือว่าวันนี้ไม่ต้องเอาอะไรมากจากคู่นี้นะเอาความสนุกเอาความมันพอถ้าอยู่ไหวอยู่ดูได้ยังไงคู่นี้ก็น่าสนใจอยู่แล้วจากผลงานของลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดเนี่ยชล็อตเหมือนจะเร่งมากขึ้นในการ pressing คืนความดุดันให้กับทีมครับเล่นในสไตล์ที่ตัวเองถนัดไม่เกร็งแล้วก็เล่นได้ทุกอย่างดูดีหมดส่วนมาดริดครับแน่นอนพวกเขารักษามาตรฐานมาได้อยู่แล้วแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องของปัญหาภายในทีมว่าอลอนโซเนี่ยอาจจะให้นักเตะซ้อมหนักไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผลงานเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่มันได้ผลครับนั่นหมายความว่า เรื่องของหลังบ้านก็จัดการกันหลังบ้านครับการลงสนามตรงนี้ตีว่าวันนี้เปอร์เซ็นต์ชนะของเรอัลมาดริดมีสูงกว่ากับออดที่เปิดมาที่เสมอตัวยังไงเราก็ต้องอยู่ที่เรอัลมาดริดคาดการเกมอะไรไม่ได้เลยคู่นี้น่าสนใจต้องดูในเกมเท่านั้นเลยคือคาดได้แหละมันดูทรงออกได้ว่าจะเป็นประมาณไหนแต่ว่าตรงนี้ครับเราสำคัญไปที่เรื่องของออดเนาะเปิดมาเสมอตัวก็ไปมาดริดเลยครับตีเชื่อมาดริดมากกว่าในเกมวันนี้ส่วนสกอร์รวมเนี่ยเป็นอะไรที่คาดยากมากๆแต่ว่ามันเปิดมาถึง สามจุดสองห้า จากการเปิดแรกมาที่สองสกอร์ครึ่งแต่นั่นมันอาจจะเป็นแบบแค่เปิดออกมาไง สามจุดสองห้า ตรงนี้ตีไปที่สกอร์สูงคู่นี้คาดง่ายๆครับตีว่าอาจจะจบที่เชียร์ฟรีถ้าเลือกฝั่งแต่ที่โอเวอร์เนี่ย สองสอง สกอร์นี้ตีมองแบบนี้ครับสำหรับคู่นี้ บิ๊กเกมอีกนัดครับแล้วก็น่าดูอีกเกมปารีสครับเปิดปาร์คเดอะแปลงรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกในรอบเวลาตีสามครับ Head to Head ใสๆ clean clean ครับคู่นี้พบกันล่าสุดห้าเกมหลังไบเยิร์นเอาชนะได้สี่ในรายการสำคัญก็คือ ยู ซี แอล ทั้งหมดครับซึ่งเกมล่าสุดใน ฟีฟ่าคัพครับครับจบไป สองศูนย์ นะปารีสเอาชนะไปได้เกมที่ปาร์คเดอะแปลงมาเยือนที่นี่ห้านัดท้ายไบเยิร์นเอาชนะได้สกอร์เดียวกันเลยนะ หนึ่งศูนย์ ครับมักจบลงอย่างนั้นและอีกสองเกมเนี่ยเป็นของทางฝั่งเปเช่ครับที่คว้าชัยไปได้ทั้งหมดอ่าสองครั้งด้วยกันฟอร์มห้าเกมท้ายก็ดีทั้งคู่ครับปารีสเอาชนะได้สามมีเสมอสองมีหลุดไปเหมือนกันและทางฝั่งไบเยิร์นครับเก็บชัยได้ตลอดห้าเกมหลังสุดที่ลงสนามฟอร์มดุมากๆยิงคู่แข่งกระจายล่าสุดเหยื่อล่าสุดก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโดนไปสามสกอร์ปารีสของหลุยส์เอริเก้คงหนีไม่พ้น formation สี่ สาม สามครับมาในรูปแบบเดิมจอห์นเนเวสครับจับคู่คุมเทมโปกับวิตินยาเซรีเอมิรีครับพร้อมช่วยงานทั้งสองคนส่วนสามประสานเนี่ยจะมีบาโกรามายูโรครับศูนย์หน้าดาวรุ่งและคีชาทางฝั่งขวาส่วนไบเยิร์นเนี่ยมาแบบค่อนข้างจะ full team กว่านะ โจโชคิมิครับโกเรกาคุมเกมเนินกลางคราวครับเด็กมหัศจรรย์นะในชุดของแวงซองคอมพานีพร้อมออกสตาร์ตัวจริงบิชอปครับอยู่ทางฝั่งซ้ายส่วนตัวรุกคู่หน้าเนี่ยคาดว่าจะเป็นเซอร์กานาบี้และนิโคลัสแจ็กสันฮะตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่อยู่อันดับบนๆของตารางครับตอนนี้สถานการณ์เหมือนกันเดะเลยคือชนะทั้งสามเกมเก้าแต้มเต็มและบวกอยู่สิบประตูทั้งคู่ครับคู่นี้เนี่ยมันต้องกลับไปเรียงไทม์ไลน์ใน ยู ซี แอล อ่ะคือจากผลงานเบื้องต้นครับทางฝั่งเปเช่เนี่ยเจองานหนักมาเกมหนึ่งคือการเอาชนะบาซ่าได้ที่ สองหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะเลเวอร์ไป เจ็ดสอง ครับถล่มเละเลยส่วนทางฝั่งไบเยิร์นเนี่ยเกมแรกครับชนะเชลซี สามหนึ่ง เนาะสองเกมถัดมาก็ไม่ใช่งานหนักอะไรมากกับปาฟอสและคลับบรูซคงไม่ต้องไปพูดถึงอะไรสำหรับสำคัญเกมนี้ก็คือเรื่องของทีเด็ดที่ขาดครับแล้วก็ตัวนักเตะเองถือว่าวันนี้เนี่ยวัดกันได้แต่เมื่อดูความสมบูรณ์ของ ทีมแล้วตียังมองที่ทางฝั่งของบาเยิร์นนะที่ดูจะมีศักยภาพที่ค่อนข้างจะแน่น squad แน่นกว่าตัวนักเตะดูดีกว่าทำให้เกมวันนี้เนี่ยตีเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับจริงๆออกหน้าไหนก็ได้นะที่ปาร์คเดอะแปลงผลงาน ยู ซี แอล ของลูกทีมหลุยส์เอนริเก้ก็โคตรดีฮะเกมนี้ไปที่บาเยิร์นครับสกอร์สูงด้วยสองหมุดจัดไป บรูกลิมพบโมนาโกครับตีสามเช่นเดิม เจอกันครั้งแรกครับเกมนี้มาดูที่ฟอร์มเลยบรูกลิมชนะได้สามจากห้าเกมหลังครับล่าสุดพวกเขาเพิ่งแพ้คู่แข่งอย่างวาเลนกามาที่สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งโมนาโกครับห้าเกมท้ายเนี่ยมีแพ้มาเกมหนึ่งและชนะไปสองครับเสมออีกสองในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยล่าสุดครับพวกเขาจบเสมอกับสเปอร์จืดๆที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ขุมกำลังของคลาสเซนครับเกมนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม นะแดนกลางแพทริกเบิร์กครับจับคู่กับอิเจนเหมือนเดิมแต่เป็นสองกำลังหลักในแดนกลางเช่นเดิมครับตัวรุกเนี่ยจะมียานเปเตอร์โฮเก้ครับยืมประจำการอยู่ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ บาซี่ครับหน้าเป้าครอกยืมประจำการในแดนหน้านี่คือดาวซันโวของทีมในลีกครับผลงานในลีกดีมากๆแต่ว่าใน ยู ซี แอล ก็ยังโชว์ผลงานหรือว่าฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยออกโมนาโกครับเกมนี้โปโคโนรีครับมาในแผน สาม สี่ สาม เตเซ่และคูริบารีครับคุมแทมโปในแดนกลางตัวรุกจะมีอักริอูดโกโลวินครับอยู่ซ้ายและเบเรตครับศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโมนาโกไม่ดีนักนะสามเกมแรกยังไม่ชนะเลยเสมอสองแพ้หนึ่งมีสองแต้มส่วนบรูกลิมครับเสมอสองเหมือนกันแล้วก็มีแพ้มาเกมจบที่สองแต้มเช่นกันครับอันดับเนี่ยติดกันเลยคู่นี้ในส่วนของออดเนี่ยมาที่แค่ปปนะเกมวันนี้เป็นทางฝั่งของแน่นอนเลยครับเจ้าบ้านออกมาต่อครับน่าตกใจเหมือนกันนะกับเกมที่ต้องบอกว่าดูจะเป็นทางฝั่งของโมนาโกที่มีชื่อชั้นที่ดีกว่าแต่ผลงานของโบโดกลิมในบ้านเนี่ยพวกเขาค่อนข้างจะวางใจได้นะลงเตะในช่วงเก้าเกมหลังเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับ เกมใน ยู ซี แอล ล่าสุดก็เสมอสเปอร์มาครับที่สองประตูต่อสองในรังนะแต่ว่าลงเตะล่าสุดออกไปเยือนกาลาเนี่ยพวกเขาจบแพ้มา สามหนึ่ง คือในบ้านไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับโบโดกลิมส่วนทางฝั่งของโมนาโกครับเกมที่พวกเขาลงเตะเช่นเดียวกันเสมอสเปอร์มาเหมือนกันในนัดล่าสุดก่อนหน้านี้เสมอซิตี้ครับต้องยอมรับว่าคู่แข่งค่อนข้างจะแข็งและไปพลาดเกมแรกแพ้กับคลับบรูซอีกที่ สี่หนึ่ง ซึ่งเกมวันนี้ถ้ามองจากโอกาสมองจากความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมาเก็บสามแต้มจากเกมนัดนี้แต่ต้องยอมรับครับว่าโบโดกลิมในบ้านไม่ธรรมดาออดที่เปิดมาตรงนี้ตีว่าไปที่เสมอตัวพออยู่โบโดกลิมครับ แม่ออกมาลองที่ปป ใครจะหารกล้าไปอยู่ทีมรองครับโอ้โหออดมาโคตรแปลกเกมนี้ยังไงก็ต้องอยู่โบโดกลิมส่วนสกอร์รวม สามจุดสองห้า ขอเลือกมุดต่ำนะคู่นี้จัดไปครับ สเปอร์โคเปนเฮเกนครับตีสามเกมนี้ เจอกันครั้งแรกอีกแล้วครับมาดูที่ฟอร์มเลยสเปอร์สองเกมหลังเนี่ยย่ำแย่ครับพวกเขาแพ้มาสองนัดติดกันแล้วทำให้ภาพรวมออกมาห้าเกมแพ้ไปสามชนะแค่หนึ่งและเสมออีกหนึ่งนัดครับเสมอใน ยู ซี แอล มาในเกมล่าสุดส่วนโคเปนเนี่ยห้าเกมท้ายในรีครับผลงานค่อนข้างจะดีในช่วงสองเกมหลังทำให้ภาพรวมออกมาชนะสองแพ้สองและมีเสมอหนึ่งนัดล่าสุดคือแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ครับใน ยู ซี แอล เกมนี้คาดว่าโทมัสแฟรงค์ยังคงจะใช้แกนหลักคนเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะในเกมวันนี้เบนทันคูจับคู่กับเจ้าปริญญาโดยตัวรุกของพวกเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยปั๊บซาเบิร์กวาวครับและขวาจะเป็นคูดุสหน้าเป้าโครัวมัวนี่โคเปนเฮเกนครับเกมนี้เนสตัฟมาในแผนเดิม สี่ สี่ สอง เรราเกอร์และอัลยูนุสลีคุมเกมดังกล่าวครับตัวรุกคู่หน้าเป็นมูโคโค่ที่เพิ่งได้มาจากดอร์ทมุนด์ครับดาวรุ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะรุ่งหรือเปล่าไคเซ่นครับจับคู่กันลงล่างแต่ข่ายเจ้าบ้านสเปอร์อยู่อันดับสิบห้าครับตอนนี้พวกเขาสามเกมแรกยังไม่แพ้ใครนะชนะหนึ่งเสมอสองมีห้าแต้มโคเปนครับสามเกมแรกมีเสมอเกมแพ้ไปสองมีแค่แต้มเดียวอยู่ท้ายตารางเลยเรื่องของออดเกมวันนี้ก็ตามทรงครับสเปอร์ออกนำไปก่อนถึง หนึ่งจุดห้า ประตูครับขึ้นจากลูกหนึ่งส่วนสกอร์รวม สองจุดเจ็ดห้า คาดการเกมวันนี้ไม่ยากครับยังไงสเปอร์ก็เปิดหน้าใส่เพราะว่าจากสองเกมหลังเนี่ยพวกเขาเก็บได้เพียงแค่สองแต้มใน ยู ซี แอล ซึ่งผลงานของโทมัสแฟรงค์พาทีมไม่ชนะเลยบวกกับแพ้อีกในลอนดอนดาร์บี้ล่าสุดอีกถ้าวันนี้พลาดขึ้นมาน่าจะละอุกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ยังไงพวกเขาก็ต้องเปิดหน้าใส่ต้นเกมเนี่ยก็ต้องลุกใส่ทางฝั่งโคเปนแล้วโคเปนชื่อชั้นยังเป็นรองพวกเขาเยอะครับคลาสนักเตะคนละคลาสเลยแม้ว่าจะสู้ได้นะถือว่าวันนี้โคเปนก็คงจะมองหาจุดผิดพลาดของสเปอร์ครับจากแดนกลางแล้วก็รอจังหวะโต้กลับแต่อย่างไรความเฉียบคมถือว่าอยู่สเปอร์สนามตัวเองต่อหน้าแฟนๆผลงานแย่สองเกมหลังกระตุ้นสุดๆครับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์เกมนี้ก็ต้องไปที่สเปอร์ครับส่วนสกอร์รวม สองจุดเจ็ดห้า คาดว่าสกอร์จะมาแค่ฝั่งเดียวอยู่สกอร์น้อยไป ยูเว่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะเกมนี้ไม่ง่ายนะรับยอดทีมจากโปรตุเกสครับ พบกันมาทั้งหมดห้าครั้งหลังเนี่ยซึ่งครบห้าครั้งเลยยูเว่เอาชนะได้สองครับเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมที่บอกว่าครบห้าก็คือมันเจอกันมาแค่ห้าครั้งกับสองทีมนี้ล่าสุดจบ หนึ่งหนึ่ง นะกินกันไม่ลงเกมในบ้านยูเว่ครับสามครั้งเท่านั้นนะยูเว่ชนะได้สองมีแพ้ไปเกมหนึ่ง ห้านัดท้ายครับยูเวนตุสเอาชนะได้สองแพ้ไปสามเกมครับล่าสุดเอาชนะเคลโมเนเซ่มาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนฟากทีมเยือนครับสปอร์ติ้งลิสบอนผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องครับพวกเขาเก็บชัยได้ตลอดห้าเกมล่าสุดที่ลงสนามเลยตัวหลักของทั้งคู่เองเนี่ยฝั่งยูเว่ครับเกมวันนี้สปาเรติกุนซือใหม่นะ ออกสตาร์ทด้วยตัวจริงที่คาดว่าน่าจะเป็นเหล่าบรรดาขุนพลตัวหลักที่อยู่ในยุคก่อนครับของตูดอร์เนาะแดนกลางเนี่ยจะมีตูรามครับจับคู่กับโรเคโตรี่สามประสานเป็นโอเบนดาวราโฮวิกและเมคินนี่ครับฝั่งของลิสบอนเนี่ยกุนซือลุยบอเกตครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮูมันครับคุมเทมโปในแดนกลางฮะตัวรุกที่น่าสนใจเนี่ยจะมีตินเก่านะเป็นกำลังหลักในแดนกลางวันนี้เนี่ยก็ต้องหวังพึ่งโซเลสเลยครับศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขารวมไปถึงกอนคาเวสด้วยปีกทางฝั่งซ้ายก่อนเกมนัดนี้ครับอยู่ที่อันดับ สิบสอง นะสำหรับลิสบอนอันดับดีกว่ายูเวนตุสครับสามเกมชนะสองมีแพ้ไปเกมหนึ่งมีหกแต้มครับยูเว่อยู่อันดับยี่สิบห้าเลยสามเกมแรกยังไม่ชนะเสมอสองแพ้ไปหนึ่งลบหนึ่งประตูเก็บได้เพียงแค่สองคะแนนออดเกมนี้มาที่เครื่องสกอร์ครับฝั่งเจ้าบ้านออกนำไปก่อนยูเว่ออกนำครับสกอร์รวม สองจุดห้า ประตูเท่านั้นดูจากผลงานเบื้องต้นแล้วเนี่ยต้องยอมรับครับว่าทางฝั่งของยูเว่ค่อนข้างจะเป็นรองด้วยซ้ำแต่ว่าออดมาตามส่งเลยครับชื่อชั้นดีกว่าบวกกับเพิ่งเปลี่ยนกุนซือเป็นสปอร์เตติด้วยลิสบอนถือว่าลงตัวนะตอนนี้ผลงานดีต่อเนื่องทำให้เกมวันนี้เนี่ยตีคาดว่าอยู่ลิสบอนชัวร์ที่สุดครับรูปเกมออกมาแล้วเนี่ยน่าจะผัดกันลุกผัดกันรับแหละไม่น่าจะมีทีมไหนที่ดีกว่ากันนักสำหรับเกมวันนี้แต่ตีเชื่อว่าทีมที่ลงตัวกว่ามีโอกาสคว้าชัยมากกว่าในเกมวันนี้ครับปักหมุดไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนส่วนสกอร์รวมไปสกอร์น้อยครับคู่นี้อยู่ที่ใครพลาดอ่ะก็โดนแค่นั้นเองสองทีมที่มาจากคนละ multiverse เลยครับเกมนี้แอตมาดริดพบกับยูนิยงแซงกิรุตครับ ไม่เคยเจอกันมาอีกคู่แล้วครับแอตมาดริดเอาชนะได้สี่จากห้าเกมหลังมีพลาดพ่ายกับอาร์เซนอล สี่ศูนย์ ครับหลังจากนั้นพวกเขาแก้ตัวได้สองนัดติดเลยคือเอาชนะเบติสได้คืนฟอร์มครับ สองศูนย์ ถัดมาก็กับเซบีย่าจบไป สามศูนย์ ผลงานดีเช่นเดิมส่วนซังกิรุตครับห้าเกมท้ายเนี่ยมีแพ้อินเตอร์ไป สี่ศูนย์ เกมเดียวที่เหลือเก็บชัยในลีกได้ทั้งหมดครับในลีกพวกเขาสุดยอดอยู่แล้วตัวนักเตะเองฝั่งเจ้าบ้านครับซิเมโอเน่เกมนี้คาดว่าจะมาในแผนเดิม สี่ สี่ สอง ใบหน้าและโกเก้ครับแกนหลักตรงกลางตัวรุกเนี่ยสี่คนนะจะมีกอนซาเลสซิเมโอเน่ครับทางขวาและฮูเรียนอวาเรสจับคู่กับซอรัตหน้าเป้าส่วนทางฝั่งของเซงกิรุตครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง อัดหลังห้าคนครับแดนกลางเนี่ยจะมีซอกาเน่จับคู่กับเดเปเร่ครับยืนจับคู่กันคุมเทมโปเอลฮัตครับทางฝั่งซ้ายนี่คือตัวทีเด็ดของพวกเขาและดอดริเกตหน้าเป้าสถานการณ์ปัจจุบันของแอตมาดริดในตารางคะแนน ยู ซี แอล เนี่ยต้องการสามแต้มอย่างยิ่งครับมีแค่สามคะแนนนะปัจจุบันชนะเกมเดียวแพ้ไปสองจากสามเกมสังกิรุตครับสามเกมแรกผลงานออกมาเหมือนกันชนะเกมแพ้สองแล้วก็จบที่สามคะแนนครับแต่ว่าติดลบถึงหกประตูเกมนัดนี้เนี่ยให้แอตมาดริดครับออกนำไปค่อนข้างจะเยอะนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนสกอร์รวม สามจุดสองห้า ครับนัดนี้แอตมาดริดครับสองเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยตีไปเช็คมาแล้วแพ้อาร์เซนอลแหละครับอย่างที่เห็นกันอย่างที่ทราบกันและเกมแรกกับลิเวอร์พูลจบ สามสอง พวกเขาก็พลาดพ่ายไปเจอทีมจากอังกฤษเล่นงานทั้งสองนัดเลยส่วนทางฝั่งซิงกิรุตครับเจอทีมใหญ่สองเกมหลังอย่างนิวกับอินเตอร์เนี่ยโดนเป็นสกอร์เดียวกันครับที่ สี่ศูนย์ ซึ่งวันนี้ติว่ามันค่อนข้างมีเค้าโครงอ่ะคือ ทางฝั่งแอตมาดริดของซิโมเน่เนี่ยมาในรูปแบบที่เปลี่ยนไปในซีซั่นนี้ครับพวกเขาพร้อมจะเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งมากขึ้นบวกกับผลงานในช่วงสองเกมหลังมันก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าพวกเขากลับมาได้แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมนี้ไม่ได้แปลกอะไรเลยไปที่แอตมาดริดครับเตะในบ้านด้วยที่เมโทรโปลิตาโนคาดว่าจะชนะได้เกินสองแน่นอนสกอร์รวมไปโอเวอร์ครับคู่นี้สองหมุด สามตัวตรงสามตัวเต็งสามคู่เน้นปักหมุดวันนี้ครับคู่แรกเตะไปที่อาร์เซน่อลครับ หนึ่งจุดห้า สกอร์วันนี้คุณภาพของอาร์เซน่อลตอนนี้เชื่อว่าเอาชนะสลาวิปาร์คได้แบบไม่ยากเย็นนักแน่นอนคู่ถัดมาก็คือนาโปลีครับที่เลือกหยิบคู่นี้มาเนี่ยเรื่องของผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตเลยครับกับเกมรับที่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือสองเกมหลังโดนไปสิบประตูยิงได้สองนี่แม่งย่ำแย่สุดๆแล้วครับปักหมุดไปที่นาโปลีคู่นี้อยู่ที่ใจครับถ้าชอบก็ไปได้คู่ถัดมาก็คือสเปอร์ครับที่ตีหยิบมานะเป็น หนึ่งจุดห้า ประตูในบ้านที่พบกับโคเปนที่ก็เปิดเกมรุกใส่คู่แข่งไม่ได้กลัวทีมใดเหมือนกันครับนั่นคือสไตล์ของพวกเขาและสุดท้ายท้ายสุดตีว่าความเฉียบคมจะอยู่ที่ฝั่งไก่เดือยทองครับเกมนี้ในบ้านพวกเขาเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครบจบทั้งสามคู่นะครับแนวทางเพิ่มเติมกับตีลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปมาเจอกันได้ฮะวันนี้ตีลาไปก่อนฝากกดถูกใจ Subscribe กับตีด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดี